มาแล้ว Wuthering Waves กับ RICHMAN SHOP No 1 เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Wuthering Waves ได้แล้วที่ LINE RICHMAN SHOP ได้เลย และยังมีบริการเติมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE RICHMAN SHOP เติมในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกไว ผ่อนได้มีเงินคืน ต้องที่ RICHMAN SHOP เท่านั้น เอาล่ะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Wuthering Waves กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ผมจะมารีวิว Wuthering Waves ใน patch 1.3 ว่าเป็นยังไงบ้างควรค่าแก่การกลับมาเล่นไหมสำหรับคนที่เลิกเล่นไปในช่วงต้นเกมนะ หรือว่าคนที่กำลังคิดแบบอยากจะเริ่มเล่น แบบไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน อยากจะเริ่มเล่นเนี่ย เกมนี้ดีไหมควรมาเล่นไหมนะ อย่างแรกเลยคือที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะว่าคุโรเกมเนี่ย งานแสงสีเสียงสำหรับคุโรเกมนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ดีเสมอมา แล้วก็ใน patch 1.3 เนี่ยก็ยังคงทำได้ดี แล้วก็ดีขึ้นอีกแบบมากๆเลย ในด้านของเนื้อเรื่องต้องขอบอกก่อนเลยว่าในช่วงแรกที่ผมเล่นเกมนี้เนี่ย แค่คิดว่าจะมาลองเล่นเฉยๆนะ ไม่ได้แบบจะมาเล่นจริงจัง เลยไม่ได้ตั้งใจอ่านเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้เป็นแบบสายเนื้อเรื่องด้วยนะ แล้วก็เกมนี้มันไม่ได้มีภาษาไทยไงเราก็แบบขี้เกียจอ่านแล้วแบบเจอศัพท์ยากๆอย่างเงี้ยก็ทำให้ไม่ได้อยากอ่านต่อนะ แล้วก็ด้วยความที่ผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรมากมาย ทำให้ในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็ทิ้งเนื้อเรื่องนะแบบเน้น gameplay อย่างเดียว แต่ใน 1.3 เนี่ยคำที่ใช้เริ่มไม่ยากแล้วก็สามารถพอที่จะเข้าใจได้ แล้วก็ที่สำคัญคือออกจากทีมจีนแล้วนะไม่ได้แบบเป็นจีนแล้ว เพราะว่าบางคนเนี่ยในช่วงต้นเกมนะที่เลิกเล่นไปในช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่าเบื่อกับทีมจีนหลายคนก็เลยเลิกเล่นไป แล้วก็ใน patch 1.3 เนี่ยทำให้ผมอยากรู้เรื่องราวมากยิ่งขึ้น จนถึงกับต้องกลับไปอ่านเนื้อเรื่องเก่าๆนะว่าเรื่องราวของเกมเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งในอนาคตเนี่ยทางช่องก็อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเนื้อเรื่องมาอย่างแน่นอน สามารถกดติดตามแล้วก็รอรับชมกันได้เลยนะ ในเรื่องของการสำรวจแผนที่ใน 1.3 แผนที่ 1.3 เนี่ยค่อนข้างจะเล็กนะไม่ได้กว้างทำให้การสำรวจเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะง่ายเลย ไม่ได้ใหญ่เท่ากับแผนก่อนๆต่อมาก็จะเป็นเรื่องที่อยากให้ทางคุโรเกมเพิ่มหรือว่าแบบ เสริมเข้าไปอีกนิดนึงนะคือในฉากแอคชั่นที่แบบมี QTE หรือว่า Quick Time Event เยอะๆเนี่ยอยากให้เพิ่มเข้ามาอีกหน่อยนะเพราะว่าตอนเล่นเนี่ยแบบกำลังรู้สึกฟินกำลังอินเลยแต่ฉากเนี่ยดันจบไปซะก่อนคือมันค่อนข้างจะน้อยซึ่งอันเนี้ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะซึ่งไม่ได้ทำให้เกมแบบดูแย่หรือว่าแบบใน patch นี้มันไม่ได้ดีนะคือแค่อยากให้เพิ่มเข้ามาเฉยๆคือผมชอบ gameplay ที่แบบทำให้เรามีส่วนร่วมในกับเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยผมค่อนข้างจะชอบเลยนะแล้วก็มันจะมีแอนิเมชันบางจุดนะที่มุมกล้องเนี่ยส่องไปตรงที่เท้าแล้วเห็นจังหวะการเดินกับการเคลื่อนที่ของตัวละครเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กันทำให้ตอนเล่นรู้สึกขัดๆนิดหน่อยนะอย่างบอกไม่ถูกซึ่งใน patch นี้ที่ผมเห็นนะคือมันจะมีแค่ประมาณ1จุดนะที่ผมสังเกตเห็น และต่อมาจะเป็นเรื่องการต่อสู้ในเนื้อเรื่อง patch 1.3 รู้สึกว่าไม่ค่อยจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะในการต่อสู้ เฉพาะ gameplay ในการต่อสู้นะ ไม่นับฉากสู้ใน cutscene ซึ่งอันนั้นเนี่ยดีมากๆอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงตรงนั้น ยกตัวอย่างตอน patch ของท่านเจ้าเมือง ที่ตอน final boss เราสู้กับบอสมังกรเนี่ยค่อนข้างจะตื่นเต้นเลยนะ ค่อนข้างจะสนุกถึงแม้ว่าตอนสู้เนี่ยมันจะแป๊บเดียวก็ตาม ถ้าเทียบกับ 1.3 ที่สู้กับ final boss แล้วรู้สึกว่า ไม่ค่อยจะตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะ แบบค่อนข้างเฉยๆเลยคือแค่ตีๆให้เลือดมันลดแล้วก็จบ ไม่ได้มีแบบอะไรให้ตื่นเต้นเลยสำหรับตอนสู้บอสนะ แล้วก็ตอนสู้กับมอนระหว่างทางเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ แค่แบบตีให้ตายแล้วก็จบไปเนื้อเรื่องต่อ อาจจะเพราะ patch 1.3 เนี่ยอาจจะไปเน้นทางด้านเนื้อเรื่องแล้วก็แบบพวกแสงสีเสียงซะมากกว่านะ แต่โดยรวมแล้ว patch 1.3 เนี่ยดีกว่า patch ก่อนๆมากๆเลยนะ สุดสำหรับคนที่คิดแบบว่าจะมาเล่นดีไหมหรือว่ากลับมาเล่นดีไหมก็ตอบว่า ก็ค่อนข้างจะควรค่าแก่การกลับมาเล่นนะ เพราะว่าเกมเนี่ยยังคงพัฒนาต่อไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีการปรับปรุงมาเรื่อยๆ แล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้เล่น ผมหวังว่าKuroเนี่ยจะรักษามาตรฐานแบบนี้ไปได้ทุกๆ patch เลยนะ แล้วก็อีกเรื่องก็คือเกมเนี่ยก็ยังคงไม่มีภาษาไทยนะ ในตอนนี้ ซึ่งผมก็หวังว่าใน patch 2.0 เนี่ยภาษาไทยน่าจะมีได้แล้วนะ ก็ถ้าเกิดมีภาษาไทยเนี่ยการอ่านเนื้อเรื่องการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะอินมากกว่านี้ ซึ่งตอนนี้มันเล่นก็ไม่ได้อินมากนะ คือเนื้อเรื่องเนี่ยผมสัมผัสได้แล้วว่ามันค่อนข้างจะดีดูจาก cutscene แล้วก็พอแปลได้บางอย่างนะไม่ได้แปลได้ทั้งหมด ก็ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งคือมาจากเสียงเพลง แล้วก็ฉาก cutscene ที่ค่อนข้างจะสวยมากๆ แต่ถ้าเกิดมีภาษาไทยเนี่ยก็จะดีแล้วก็สามารถอินกับเนื้อเรื่องได้มากกว่านี้อีก และเพื่อนๆล่ะที่ได้ลองเล่น patch 1.3 มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ patch นี้บ้าง สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
そうね、ただいま。